พี่น้อง สวัสดี ตอนดึกแลงวันเสาร์วันศุกร์เด้อจ้าพี่น้อง ก้อยบักแตงพาพี่น้องมาก้อยบักแตงจ้าเบิ่ง ก้อยบักแตงสูตรศรีสะเกษ แซ่บแห้ง แล้วก็มีข้าวปุ้นเหนียวๆจ้า บ่ต้องใส่จานดอกพี่น้อง สูตรคนขี้เกียจล้างจานจ้ะ นี่ก็มีข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันกินข้าวแลงข้าวง่ายน้ำข่อย <coughs> ก้อยบักแตงมาติ บักแตงสุกนะพี่น้องบักแตงแก่นนะจ๊ะ <coughs> อืม เผ็ด สมสมสมไปรวย แซ่บพี่น้องเอ้ยอยู่ เมืองฝรั่งก้อยข้าวปุ้น คนอีสานลาวอีสาน ลาวศรีสะเกษอยู่สวีเดน อืม ส้ม ใส่ทั้งมะเขือส้มบักนาว มะขามเปียกพี่น้องบ่ส้มก็อยู่เบิ่ง ถ้า มีข้าวเหนียวจ้ำ คุย ก็สิเข้ากันอยู่จ้ะ นี่พี่น้อง ก้อยบักแตงเป็นจั่งใดวะติเป็นจั่งซี้จ้าหน้าตาก้อยใส่หอมแดง พริกตำใส่ก็มีทั้งพริกแห้งพริกสุกด้วยจ้ะพริกสด บักนาว มะขามเปียกหอมหอมแดง น้ำปลาร้าน้ำตาล น้ำตาลปี๊บเขียวจ้ะ อันนี้ก็เป็นกุ้งจ้ะกุ้งลวก กุ้งสวีเดนลวกกุ้งแม่ไข่แก้มกุ้งแม่ไข่ด้วยจ้ะ โอ้ยสิหาขากล้องมาตั้งเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย กุ้งในสีไฟก็เป็นสีสีๆเนาะที่จริงกุ้งสดอยู่เลยจ้ะ ไข่เต็มท้องอยู่จ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นก็เหนียวนุ่มแซ่บๆจ้ะ มื้ออื่นสิเฮ็ดหมูสามชั้น ไข่พะโล้พี่น้อง จะเป็นเพชรบักพริกก็ได้ อืม บ่เหมิดดอกพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดค่ะ สำหรับ คนขี้ข้านลากจะมีเครื่องได้พี่น้องแต่ว่า มันหลายขั้นตอนก็สิจัดจานจัดหยังอีกอ่ะ หิวแห้ง <laughs> ขออนุญาตบาดค่ำเด้อไปกินข้าวหมอข้าแหก สมแห้งพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อ โตบ่มีใครก็สิประมาณนี้จ้ะ วันนี้วันศุกร์ศุกร์หยุดหยุดงานเลิกไว้หยุดงานไว้พี่น้อง ปกติสิได้เลิกสี่โมงแลง วันนี้ จังว่าคนเฮ็ดตารางงานเขาใจดี ได้เลิกน้ำเขาบ่ายสองโอ้เป็นจังบุญ อืม อืม มาฝาดแถบผักกาด ใจผักกาดอันโรมันสลัด อืม คลิปนี้ก็ <coughs> กราบสวัสดี เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องขอบพระคุณสู่ผู้สุขคนที่เขามารับชมทุกทุกท่าน ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยค่ะ